สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเก็บข่าวขึ้นฟีดกันของ Sohu Entertainment ค่ะ ประเด็นร้อนเรื่องต่อสัญญาของไป๋ลู่ การปฏิวัติของอวี้เจิ้งหรือเปล่ามีเครื่องหมายคำถามด้วยนะคะ จั่วหัวอันนี้เป็นของบล็อกเกอร์นะคะ ใช้ชื่อว่าอูหยวนหยวนค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขาบอกว่าการต่อสัญญาของไป๋ลู่ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสงครามแฟนคลับนะเริ่มก่อนกำหนด แล้วเจตนาของอวี้เจิ้งในการสนับสนุนนักแสดงหน้าใหม่คืออะไรนะคะ ก็มีเครื่องหมายคำถามเอาไว้ค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไป๋ลู่ค่อยๆกลายเป็นคนดังระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงจีน ด้วยผลงานอันโดดเด่นในละครจีนสามเรื่องนะคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นมหาเทพไปซัวนะคะ แล้วก็มี เล่รักวังคุณหนิง แล้วก็ยังมีเคราะห์สวรรค์ทันลักนะคะ เธอไม่เพียงแต่ร่วมงานกับดาราชายยอดนิยมมาแล้วมากๆเนาะ โดยเฉพาะจันทราอัสดงนะคะ หลัวอินซี หวังเฮอตี้ จางหลิงเหอนะคะ เจิ้งซุนซี ซึ่งก็ครองกระแสฮิตอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าละครเรื่องใหม่ของเธอนะคะ อย่างเรื่องล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือแล้วก็ได้รับความคาดหวังอย่างสูงเช่นกันในขณะเดียวกันเนี่ยข่าวลือนะคะ ความสัมพันธ์ของเธอกับจางหลิงเหอแล้วก็อ๋าวรุ่ยเผิงค่ะ ก็ยิ่งซ้ำเติมไฟให้ลุกโชน ทำให้ไป๋ลู่ตกเป็นเป้าสายตานะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยข่าวลือล่าสุดได้บ่งชี้ว่าสัญญาของไป๋ลู่กับหวนอี้เอนเตอร์เทนเมนต์นั้นกำลังจะหมดลง แต่ยังไม่มีวี่แววนะคะ การต่อสัญญาค่ะ ทำให้อวี้เจิ้งนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าบริษัทรู้สึกไม่สบายใจวีเจิ้งไม่เพียงแต่เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าบริษัทของเขาได้รับบทละครย้อนยุคนะคะ เรื่องถังพาเลสค่ะ เท่านั้นนะยังบอกด้วยว่าบทนี้ดีมากเลย และเขาต้องการที่จะให้หวังชิงเย่นะคะ แสดงเป็นพระเอก คำถามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ก็คือว่าแล้วไป๋ลู่ล่ะ ควรจะรับงานนี้ด้วยไหมล่ะ มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ไป๋ลู่ควรเป็นนางเอกสิมันก็มีเรื่องราวของกลยุทธ์แล้วก็การบีบบังคับของอวี้เจิ้งด้วยหรือเปล่านะคะ ว่าถ้าอวี้เจิ้งนั้นอยากจะเหมือนกับแบบเออต่อสัญญาสิ ถ้าต่อสัญญาก็จะให้เธอเล่นเป็นนางเอกอะไรแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกคนเหมือนกับแฟนแฟนแฟนคลับของ ทางไป๋ลู่ก็บอกว่าไป๋ลู่ควรจะเป็นผู้ตัดสินใจเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยอี้เจิ้งเองก็แบบเออมันคืออี้เจิ้งอ่ะเขาเป็นคนที่อยู่เป็นเขาเล่นกับสื่อเป็นเขาก็พยายามที่จะ present ตัวเองว่าเขาไม่ได้บีบบังคับไป๋ลู่นะ ก็แล้วแต่ไป๋ลู่ให้ไป๋ลู่เป็นผู้ตัดสินใจค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็เหมือนกับการผลักเนาะแรงกดดันมหาศาลไปให้กับไป๋ลู่นั่นเองนะคะ ปัญหาการต่อสัญญาของไป๋ลู่นั้นไม่ง่ายนักนะคะ เพราะว่าอย่าง ชูข่ายเองก็อยู่ภายใต้บริษัทเดียวกันเนี่ยหวนอี้เอนเตอร์เทนเมนต์ก็ได้ต่อสัญญาสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมหัวซุกหัวซุนเลยนะคะ อยู่บนโลกออนไลน์ข่าวโน้นข่าวนี้เต็มไปหมดเลย โอ้ยตายแล้วนะคะชูข่ายเซ็นไปแล้วเนาะแต่จริงๆแล้วก็มีข่าวพวกเราอ่ะพวกเราเคยได้ยินว่าไป๋ลู่ก็เหมือนจะตัดสินใจต่ออีกห้าปีไปแล้วนี่นาแต่ว่าข่าวนี้ก็มาเป็นประเด็นอีกนะคะวันที่สิบสี่พฤศจิกายนขณะที่นักแสดงชั้นนำอีกคนอย่างอูจินเหยียนเองนะคะที่ คลอดลูกเนาะแล้วก็พักงานไปก็หลังจากที่แต่งงานแล้วก็ไปคลอดลูกก็เรียกได้ว่าตอนนี้ตกอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ที่สร้างเงินสร้างทองให้ค่ายเพราะกลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะฉายาก็คือวัวเงินนะวัวเงินของบริษัทยังไม่ต้องสงสัยอ่ะบริษัทต้องการให้เธอต่อสัญญาอย่างเร่งด่วนเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะคะส่วนทางไป๋ลู่นั้นกลับลังเลอย่างเห็นได้ชัดค่ะก็เป็นที่เข้าใจกันว่าสัญญาของไป๋ลู่นะคะจะหมดในช่วงของครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบหก นะคะเดือนไหนเอ่ยนะเพื่อนๆที่รู้มาบอกแอดหวานด้วยเนื้อข่าวไม่ได้บอกเนื้อข่าวบอกว่าครึ่งปีแรกมันก็ต้องจนถึงมิถุนายนนะปี สองพันยี่สิบหก จะหมดสัญญาจากหวนอี้นะคะแม้ว่าวีเจิ้งจะติดต่อไป๋ลู่เรื่องการต่อสัญญามาหลายครั้งแล้วเนี่ยแต่ไป๋ลู่กลับลังเลแล้วก็ยังไม่ยอมเซ็นสัญญานะคะทุกครั้งที่ถึงขั้นตอนการเซ็นสัญญาค่ะเมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถจะสรุปข้อตกลงกับไป๋ลู่ได้อย่างรวดเร็วนะคะอีเจิงก็เริ่มมองหาวิธีอื่นๆแล้วค่ะโดยใช้ทั้งกลยุทธ์ที่นิ่มนวลแล้วก็มีความรุนแรงด้วยใช้สองวิธีเลยนุ่มนวลและรุนแรงเพื่อกดดันให้ไป๋ลู่ยอมในที่สุดนะคะเมื่อเร็วๆนี้อีเจิงก็ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าทีมงานสร้างก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะไป๋ลู่กับหวังชิงเย่นั้นจะมาร่วมงานกันในเรื่องถังพาเลสโดยระบุว่านะคะบทละครโคตรจะยอดเยี่ยมมากและเขาได้แบบเออเซ็นสัญญากับหวังชิงเย่ไปแล้วให้มาเป็นพระเอกด้วยนะคะตอนนี้การตัดสินใจก็อยู่ในมือของไป๋ลู่แล้วนะจะมาหรือเปล่านะคะโดยอีเจิ้งถึงกับระบุว่าหากเธอไม่รับบทบาทนี้นะโอ้โหผลกระทบต่อภาพรวมของซีรีส์นั้นจะได้รับผลกระทบแน่ๆเลยค่ะแม้ว่านี้จะดูเหมือนเป็นการแสดงความปรารถนาดีต่อไป๋ลู่นะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันกลับทำให้ไป๋ลู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะเพราะว่า choice เหลือแค่ว่าต้องต่อสัญญานะเพื่อนๆสิ่งที่ทำให้ไป๋ลู่นั้นยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นอีกก็คือการที่เธอและหวังชิงเย่นั้นเคยร่วมงานกันแล้วนั่นเองนะคะยังไม่ได้ on air นะเรื่องนี้อี้โลซุนนะคะแล้วก็เคยทางด้านหวังชิงเย่เคยเล่นเป็นพระรองที่มีไป๋ลู่เป็นนางเอกมาก็ประมาณสองไม่ต่ำกว่าสองเรื่องด้วยกันนะคะนี่การร่วมงานกันเป็นครั้งที่แบบครั้งที่สามแบบนี้ก็อาจจะขาดความแปลกใหม่ก็ได้ซึ่งแน่นอนว่าก็ทำให้ไป๋ลู่ตกเป็นภาระในการเป็นที่ปรึกษาให้กับนักแสดงหน้าใหม่นั่นเองนะคะมาเป็น mentor ไปอีกแม้ว่าไป๋ลู่นั้นจะไม่มีความรู้สึกไม่ดีต่อหวังชิงเย่ก็คือมีมิตรภาพดีๆแต่ว่า มันก็เกิดความตึงเครียดไงอืมก็เจอกันแล้วบ่อยครั้งนะคะ <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่หวังชิงเย่ได้รับบทเด่นในเรื่องของมรสุมชีวิตมาเนี่ยแฟนๆก็เชื่อว่าเขาเองก็ไม่ควรเล่นบทสมทบนะคะให้กับแบบเหล่าบรรดา นักแสดงท่านอื่นๆที่อยู่ในค่ายเดียวกันแล้วไม่ว่าจะเป็นบทรองในเรื่องที่มีไป๋ลู่แสดงหรือว่าอูจินเหยียนแสดงค่ะแล้วก็เรียกร้องให้นะคะทางหวังชิงเย่เองปฏิเสธบทบาทที่เป็นพระรองทั้งหมดออกไปได้แล้วนะคะเอออ่ะเข้าใจ <laughs> แฟนคลับก็ก็รักของเขาพยายามจะแบบเออคงไว้ถึงซึ่งสภาพของพระเอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอีกหนึ่งการกระทำของอวี้เจิ้งนะคะก็ก่อให้เกิดข้อถกเถียงไม่แพ้กันค่ะเขานั้นนะคะไปเซ็นสัญญากับจางหวันอิงซึ่งเป็นนักแสดงหน้าใหม่อย่างยิ่งใหญ่น้องคนนั้นน่ะอืมน้องคนนั้นที่แอดหวันแนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะคะหน้าตาดีนะก็เรียกเธอว่าสวยเลยล่ะสวยแล้วก็บรรยายว่าเป็นสาวงามนะคะที่ถูกเลือกแบบโอ้อีเจิ้งเวอร์อ่ะเออเวอร์นะคะแล้วก็ประกาศไปทั่วๆเลยนะคะอุปนิสัยโดดเด่นมาแม้แต่แบบคือเนี่ยเป็นคนเดียวเป็นดาราสาวคนเดียวนะคะที่ได้รับคำชมจากอีเจิ้งแต่ว่าอีเจิ้งไม่เคยที่จะชมไป๋ลู่กับอูจินเหยียนเลยไม่เคยได้รับคำชมแบบนี้ออกสื่อเลยนะคะซึ่งเห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะประกาศศักดาว่ามีนะคะตัวแทนแล้วค่ะก็คือมีมีน้องสิบห้าจากเหอหนานนะคะเป็นตัวแทนแล้วนะเดี๋ยวจะปั้นให้โด่งดังเลยอะไรก็ว่าไปนะคะณจุดนี้ก็คือแฟนๆของไป๋ลู่เองนะคะที่จีนก็รับรู้แล้วก็รู้สึกแบบไม่พอใจเช่นเดียวกันแล้วก็เชื่อว่าอีเจิ้งจงใจโปรโมทนักแสดงหญิงหน้าใหม่เพื่อบีบให้ไป๋ลู่นั้นตัดสินใจค่ะไม่อย่างนั้นโปรเจกต์ดีๆทรัพยากรเลิศๆจะเอาไปป้อนให้น้องคนนั้นหมดนะคะแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่นักแสดงหน้าใหม่คนนั้นจะโด่งดังเนี่ยก็แน่นอนเดี๋ยวก็ต้องมี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสขึ้นมาแต่คำว่ากระแสนะคะข่าวลืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบพยายามให้อยู่ในสื่อก็ได้ข่าวลือเนาะก็แพร่สะพัดทางโลกออนไลน์ว่าตอนนี้น้องคนนั้นเขาก็มีความสัมพันธ์โรแมนติกนะคะกับแบบคนที่ตอนตอนที่น้องเขาเรียนที่มัธยมปลายเออก็มีฟงมีแฟนอะไรแบบนี้แล้วก็กลายเป็นข่าวบนโลกออนไลน์ลุกลามอย่างรวดเร็วเนาะส่งผลกระทบ บ้างนะต่อชื่อเสียงของ น้องจางหวันวิงนั่นเองนะคะ <laughs> โอ้ยเพื่อนๆค่ะอาจจะเป็นอีเจิ้งเองก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมคะอืมเออนิยมนิยายไปแล้วกันเนาะอาจจะเป็นคนนี้ที่ทำข่าวเองอะไรเองคือมีนะเออเต้าเองชงเองตบเองทุกอย่างได้หมดน่ะจบในคนเดียวก็ยังมีความคิดว่า ยังมีความคิดว่าเจ้าป้าแกทำได้เจ้าป้าอีเจิงเนี่ยนะคะอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็น้องเขายังไม่ได้เข้ามาไงอืมเพิ่งเซ็นสัญญารอไปก่อนนะรอไปก่อนนะคะตอนนี้ไป๋ลู่ค่ะกำลังยืนอยู่บนทางแยกนะคะในชีวิตของเธอการต่อสัญญาหรือไม่นั้นไม่เพียงแต่ส่งผลต่อพัฒนาการทางอาชีพส่วนตัวของเธอเท่านั้นนะคะแต่ยังส่งผลต่อกลยุทธ์ของบริษัทหวนวี่เอนเตอร์เทนเมนต์ทั้งหมดอีกด้วยค่ะด้วยแรงกดดันนะคะจากวีเจิ้งขณะเดียวกันก็ส่งเสริมนักแสดงหน้าใหม่แบบสุดๆอนาคตของไป๋ลู่จึงดูซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะผู้ชมต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอผลงานของเธอแล้วก็ติดตามเส้นทางอาชีพของไป๋ลู่อย่างใกล้ชิดนะคะไม่ว่าในกรณีใดค่ะวงการบันเทิงที่ไป๋ลู่อยู่นะคะก็ไม่เคยขาดความดราม่าเลยการตัดสินใจครั้งต่อไปของเธอนั้นก็จะเป็นมากกว่าแค่สัญญาละแต่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เป็นแบบเรียกได้ไงดีเป็นจุดศูนย์กลางของพายุอยู่นะคะหมุนหมุนหมุนติ้วเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะก็จบเนื้อความข่าวแล้วเนาะอืม เพื่อนๆได้ยินแล้วคิดว่าอย่างไรเอ่ยนะคะจริงๆคุณไป๋ลู่ก็อายุแบบสามสิบเอ็ดเนาะขึ้นสามสิบเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆเธอก็ดูแลตัวเองได้นะคือมีสตูดิโอสตูดิโอของตัวเองได้อยู่ก็อืมถึงวัยแล้วเปล่าอ่ะแต่ก็แล้วแต่เนาะเคารพการตัดสินใจนะคะหรือไม่จะไปอยู่ใต้ร่มชายคาเดียวกับเจ้ารู้ซือไหมอาลีบาบาหน่อยมะเออเขาก็ <laughs> เขาก็แบบเออจะมีศิลปินเป็นเจ้ารู้ซือคนเดียวก็ไม่ได้ใช่ป่ะเออควรจะมีคนอื่นๆด้วยไหมล่ะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านโยบายเขาคือแบบจะเทรนหน้าใหม่ขึ้นมาหรือว่ายังคงรับผู้มีชื่อเสียงแล้วอะไรเข้าไปอะไรแบบนี้เนาะอืมก็ต้องรอดูแล้วกันนะคะก็แฟนๆของคุณไป๋ลู่ที่เมืองไทยว่าไงเอ่ยนะคะคิดอย่างไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแชร์ความคิดเห็นกันค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ